สวัสดีครับผมหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยครับผมวิถีชนคนพ่อสวน วันนี้ก็ อยู่กับตาเล็กนะครับที่สวนพอเพียงเลี่ยงโควิด -19 สวัสดีครับผมตาเล็กสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพอดีผมมานั่งพักผ่อนอยู่พอดีดีเจก็เข้ามาพอดีพิธีกรเข้ามาในรายการ
ครับผม
สวนต้านโควิด -19 ของลุงเล็กนี่แหละเจ้าเดิม ก็ได้เจอกันก็นั่งพักกินกาแฟกันอยู่ครับก็ขอสวัสดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชม
ครับผม มีวันนี้มีเมนูพิเศษด้วยนะครับเป็น
ก็มีขนมหัวมันไทยๆครับแม่บ้านผมทำเมื่อวาน
ครับผม ไทย
มีเผือกมันอยู่ข้างบ้านก็เลยเอามาปรุงมาแต่งทำกินกันเป็นขนมไทยๆใช้กล้วยป่ากล้วยเถื่อนนี่แหละครับทั้งสองอย่าง
ๆครับผม แล้วก็ใช้ใบกล้วยเถื่อนนี่นะครับ ครับผมที่อยู่ ข้างๆบ้านนั่นนะครับนะ
ใช่
ใช้วัตถุดิบนะครับ
ไม่ได้ใช้สิ่งที่เจือปนแล้วลงไปในดินและจะทำให้ดินเสียผมก็พยายามเก็บเกี่ยวอยู่เยอะเรื่อยเรื่องนั้นผมไม่ใช้อยู่แล้ว
ครับผม ก็เดี๋ยวกินกาแฟด้วยกันนะฮะมีกาแฟแล้วก็
ครับนี่มีกาแฟครับ
กาแฟดำ
กาแฟเช้ากาแฟดำ
นะครับนี่กาแฟ
ขนมไทยๆก็ขนม หัวมันครับนึ่งใส่มะพร้าวขูดแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยพอหวานพอเหมาะพอดีไม่ใช้จนเกินไปเดี๋ยวจะเบาหวานขึ้น300แล้ว
ครับผม
หมอวัญชาแกด่าเอาอีกครับ <laughs> ก็พบกับพิธีกรได้ครับช่วงนี้ผมก็ขอพักผ่อนก่อนครับครับครับ
<laughs> ครับผม เนี่ยให้ดูบรรยากาศบ้างนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพิงพักของเรานะครับนี่ให้ดูบรรยากาศ มีนาฬิกาด้วยครับ 3:30 แล้วนะครับ
เช้า
เอามาประดับนะครับผมนี่
3 โมงเช้าแล้วช่วงนี้
ก็
นี่มีไฟธรรมชาติครับ
ตาเล็กก็เห็นไหมครับเราจะต้มน้ำร้อน
ออกไฟ ไม่ใช้ไฟฟ้าช็อตผมไม่ชอบอยู่แล้วครับ
ก็ เอาของที่เราทิ้งไว้อะหลวงนะ
ใช่
เอามาตั้
เก็บมา
งไว้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ
ประยุกต์ใหม่ขึ้น ให้ดูดีว่าดีกว่าที่เราทิ้งให้เรี่ยราดไปหมด
เมื่อคืน ตี 12เลยครับเห็นบอกว่ามาทำอยู่ยางไม่ได้ตัดใช่ไหมฮะ
คืนผมหยุดยางก็เที่ยงคืนลุกขึ้นมานอนตั้งแต่6 โมงตอนเย็นนะผมก็พักผ่อนเต็มที่ก็ได้เวลาช่วงที่ผมไม่ไปทำยางก็เริ่มมา
อ๋อ
ถากหญ้าถากอะไรนี้ตรงแถวที่มันรกๆขึ้นครับ
อ๋อครับผม ก็วิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด -19 ปลูกเยอะเลยครับแล้วก็ข้างๆสระอาหลวงก็ทำอะไรบ้างที่ว่าเมื่อตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาครับ
เช้าขึ้นมาก็ตะไคร้ผมย้ายออกจากที่เพิงพักตรงนี้ออกไปครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ผมมันก็รกรุงรังผมก็เอาไปปลูกแล้วก็ได้ใบเตยหอมมาจาก
ครับผม
พิธีกรหนุ่มนี่แหละผมก็เอาไปปลูกไว้กินกับน้ำร้อนอนาคตข้างหน้าก็ไม่นานคงจะเดือน2
ครับ
เดือนก็น่าจะกินได้แล้วครับใบมันเร
ครับผมิ่
มเร็วขึ้น แล้วก็ลงมะพร้าวไป 4-5 ต้นครับ
ได้ข่าวว่าท่านผู้ใหญ่หมู่ที่2ท่านผู้ใหญ่พี่หลวงชันก็เอามาให้2ต้นนี้เพิ่มเติม
แกก็อนุเคราะห์ให้มาก็ขอขอบคุณแกล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งครับที่อุตส่าห์เอามาให้ด้วยถึงที่ครับ
แล้วก็ ครับผม มีของตะแควดด้วยใช่ไหมครับนี่
ของตะเฟส2 ต้นครับตะเฟสเจ้าเดิมมันอยู่แล้ว
อ๋อเป็นมะพร้าวใหญ่หรือว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมมาที่เอามา
ก็มะพร้าวน้ำหอมเหมือนกันเขาบอกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกของแกเพิ่งเฉาะหัวให้มันขึ้นต้นมาก่อนแล้วค่อยลงใหม่ต่อไป
อ๋อ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวบริเวณริมสระริมคลองเดี๋ยวก็ลองดูผมทำให้น้ำมันสะอาดขึ้นแต่ตอนนี้น้ำมันน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ายังฝนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่
ครับ
ตกพอแค่ใกล้ถ้วยยางแล้วก็หยุดเนี่ย ถ้าลงเต็มที่ผมก็น่าจะ นั่งมึนอยู่สักพักนะครับพอตัดแล้วน้ำมันเอาหมดครับ <laughs> มันก็เป็นแบบนี้นะชีวิตคนชาวสวน
คือ ส่วนมากที่มานี่เราไม่ค่อยได้บันทึก คลิปแบบนั่งกินกาแฟอย่างนี้เนี่ยมาถึงก็จะได้ถ่ายเลยแต่ว่าวันนี้ถือโอกาสพักก่อนนะพักแล้วก็
ผมทำมาเยอะแล้วครับ
ครับผม
มาตอนนี้ก็ 3-4 โมงเช้าแล้วผมก็เลยนั่งพักไปบ้างพอดีพิธีกรเข้ามาก็ว่ากันไปนะครับ
ก็วิถีชนนะครับเราอยู่คนอยู่ในสวนคนเฝ้าสวนมันก็ต้องวิถีอย่างนี้นะครับ ตอนเช้า ก็ไม่ได้หลังจากที่ตัดยางเสร็จนะครับเราก็ทำโน่นนี่นั่นนะครับไม่ค่อยได้หยุดกันนะครับเพราะว่า ต้องรับผิดชอบเรื่องผักอะไรบ้างที่เราปลูก
ถ้าเราไม่ตกไม่แต่งพวกมาลงแมลงก็รบกวนครับต้อง
ครับผม
เที่ยวดูเที่ยวจับแล้วก็แต่งมันไปตามที่ของเรามีครับไม่ได้ใช้พวกสารเคมีตรงนั้นผมก็ไม่ใช้อยู่แล้วครับเพราะเราทำไว้กินเองใช้ไว้ในครัวเรือน
ครับ ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยนะครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับเราก็มีสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด -19 นะครับหลายๆคนก็ ทักผมมาครับบางหลวงว่าจะมาเที่ยวที่สวนเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ผมบอกว่ามาได้ครับมาได้
ก็ผมก็ยินดีต้อนรับตลอดครับ
ครับผม
ให้ผมรู้ล่วงหน้ายิ่งดีว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วจะได้หากาแฟไว้กินกันแล้วก็อย่างไรก็เอากันแค่ธรรมชาติแล้วกัน
ครับผม
นะไม่ต้องเอากันแบบไม่ต้องเอากันที่หรูหราเหมือนอย่างตาม
เอาเท่าที่มี ครับผม
โรงแรมห้างสรรพสินค้าพวกนู้นเราคนวิถีชีวิตของคนสวนก็ต้องอยู่แบบคนสวนนะครับ
ครับผม ก็หลายๆคนนะครับFC ที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะครับเราสองคน นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับที่มีผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับตอนนี้136คน
ใช่ครับผม
นะครับจากที่เดือนกว่าๆจากเมื่อก่อน7คน เดือนกว่าๆครับผม
ก็ดีใจด้วยนะครับเมื่อมี
เยี่ยมมาก
สมาชิกเริ่มสนจิตสนใจให้กำลังใจตรงนี้ผมก็มีแรงบุกบันถากหญ้าตอนแรกได้สักวา2 วาตอนนี้เพิ่มแล้วเป็น 4-5 วาก็น่าจะได้อยู่ครับ
ครับ ก็ขอบคุณน้องหญิงด้วยนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับหลานสาวนะครับแล้วก็น้องข้าวหอมนะครับที่ช่วยแชร์ไป ตามกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประจวบนครศรีธรรมราชหรือว่าภูเก็ต นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แชร์ให้ ทีมงานได้ รู้นะครับวิถีชีวิตของชาวสวนนะครับของน้าเนนหนุ่มนี่แหละครับผม ก็วิถีชีวิตนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าอาหลวงทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับบริเวณริมสระนะครับแต่ว่าสระช่วงนี้มัน เรายังไม่ได้ขุดนะครับอย่างที่ผมบอกว่า
ยังไม่ได้ตกแต่ง
บริเวณของเราบ้านของเรานะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสก
ต้องขออนุญาตเขาก่อน
แล้วทีนี้เวลาจะทำอะไรเอานำเครื่องจักรอะไรเข้ามาก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ถ้าไม่ต้องขออนุญาตก็คือหนึ่งมีการนำเครื่องจักรมาทำถนนอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่
เราก็จะสามารถไปขอแรงอะไรไปให้เขามาช่วยขุดได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยู่เฉยๆ เราต้องการจะขุดสระ นะครับ เราจะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ไปแจ้งที่อุทยานนะครับที่ทำการ นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวการใช้ชีวิตอยู่ในป่าอุทยานนะครับ ในสวนอุทยาน นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่เราจะไปดูนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตนั่งคุยกับอาหลวงสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
ครับครับครับแล้วก็ฝากตาเฟสด้วยนะครับถ้าเปิดช่องดูแล้วก็ให้กำลังใจด้วยทั้งที่อยู่ในกลุ่มกันเดี๋ยว ไม่รู้วันไหนผมจะกับท่านดีเจหนุ่มจะเข้าไป
ครับผม
ถ่ายทำต่อเรื่องสวนผักสวนครัวนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวผมก็เข้าไปก็แล้วกันถ้าได้เปิดดูเมื่อไหร่ก็กำลังใจด้วยนะ
เห็นบอกว่าจะตัดหญ้าอยู่เห็นบอกจะไปซอแรงตัดหญ้าอยู่เห็นเงียบๆนะครับสงสัยว่าหาไก่บ้านไม่ได้
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ น่าจะต้องจับไก่บ้านก่อนแล้ว
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันที่ทำงานของอาหลวงนะครับ เดี๋ยวนั่งกินกาแฟแป๊บหนึ่งครับผม
อะไรตรงนั้นไม่ชอบล็อกแต่อย่างนี้
ครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้อาหลวงแกทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผม หลายคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมผมชอบใส่ เสื้อชุดลายนะครับ
ชุดเดิมใช่ไหม ชอบ
ก็เป็นชุดทำงานนะครับชุดเก่าๆก็เราก็เอามาทำงานนะครับ
ชุดประจำการอยู่
ดีกว่าเก็บไว้ในตู้นะครับ ผมก็แจ้
สมัยก่อนเคยเป็นป่าไม้ใช่ไหม
งเพื่อทราบนะครับผม
สมัยก่อนข้าทำงานป่าไม้อยู่
ครับผมก็เดี๋ยว
เลิกลามันก็ปิดใช้
อาหลวงพาไปดูเลยนะครับว่าอาหลวงทำอะไรบ้างนะครับ
ได้ได้ได้
นี่ก็กำลัง
สุมไฟอยู่พอดีครับกำลังสุมไฟอยู่
สุมไฟเห็นไหมครับ
ให้น้ำมันร้อนไปเรื่อย
บรรยากาศของเรานะครับ นี่อยากจะให้ดูหน้าบ้างนะครับ
ได้เลยได้เลย
อุตส่าห์ส่งรูปที่ไม่มีหนวดไปให้เหลนดูเหลนบอกว่าไม่ใช่ตาหนุ่มจังว่า <laughs> โอเคนะครับ
ครับ ได้ได้
เดี๋ยวไปดู
นี่แมคโครเก่าของผมครับตอนนี้หมดน้ำมันอยู่คันนี้ครับนี่หมดน้ำมันอยู่จอดไว้
อาหลวงกันนะครับ ครับผม
มันใช้ตัวใหม่
นี่ฝีมือตาเพชรวันนั้นนะครับ ที่เราเอาไปเชื่อมกันนะครับผม
นี่ผมได้ของธรรมชาติเมื่อคืนครับผมได้หิน
นี่
ขุดหินมา
ครับผม
โดนใบมีดตัดหญ้าเลยต้องเอาออกมันอันตรายครับ เกิดใบมีดไปแตะข้าวแล้วมันหักใส่หน้าแข้งเอา
อันนี้เป็นหินเป็นนั้นเลยครับนี่
ใช่อยู่ในดินแถวนี้ครับ
ครับผม
สมัยก่อนผมเอาแมคโครมาล้วงทำบ่อเลย หินพวกนี้ฝังอยู่
เราก็ไปจัดสวนจัดอะไรนะครับ
ก็ต้องพยายามเอาขึ้นมาครับ
เอาไปจัดสวน
มีอุปกรณ์เยอะแยะหมดครับ
นี่
ฟาดหญ้าถังเก็บของเศษไม้อะไร
ตรงนี้เมื่อคลิปก่อนๆนะจะเห็นว่ามันจะรกๆอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เตียนหมดแล้วนะครับนี่
ค่าน้ำผมใช่เอาไปค่าน้ำ
มีท่าน้ำด้วย
นี่ผมเริ่มปรับปรุงค่าน้ำไว้ครับเวลาลงอาบลงแช่เป็นธรรมชาติ
นะ นี่ขยะที่เรานั้นเรา ก็เก็บมาเผานะครับอาหลวงนะ นี่
เศษหญ้าครับเศษหญ้าขาดแล้วมันเยอะเกิน
ครับเศษเนี่ยมาเผามาอะไร
ทำให้มันโล่งหน่อยให้มันสะอาด นี่ผมก็เริ่มแต่งค่าน้ำครับ
นี่นะครับนี่
ส่งไว้ลงในท่าน้ำนี่ก็เป็นต้นดอกโศกครับ
อ๋อนี่ครับต้นอโศกนะครับที่
เนี่ยโศกดอกแดงๆครับเนี่ยแต่ตอนนี้มันผมเพิ่งแต่งเพิ่งควันออกมามันเริ่มยังเล็ก
มีน้องสจนะครับ
ครับ
น้องธนงเกียรติบัวมณีบอกว่าต้องการต้นอโศกก็เมาได้เลยนะครับเมาได้เลยนะครับนี่บรรยากาศ
พอดีพวกก็ให้หน่อมะพร้าว น้ำหวานมาครับนี่หอมน้ำหอมไม่ใช่น้ำหวานน้ำก็หวาน
พร้าวน้ำหอม
หอมก็หอม
นะครับนี่
แต่ไม่รู้จะหอมขนาดไหนผมยังไม่ได้ลองเลยครับเดี๋ยวรอสัก 3-4 ปีครับ4 ปีผมให้เป็น5แล้วครับต่ออายุมันไป
ส่วนมากเราจะเพิ่ม3เป็น6อะไรพวกนี้
ต่ออายุให้เขาหน่อย
<laughs> นี่นะครับคลอง
นี่ลำน้ำลำคลองครับเนี่ย
ก็รื้อนะครับเพราะว่าหลานๆอะไรมาเล่นกันก็ต้องรื้อพวกหาเศษอะไรต่างๆที่มันอาจจะ
ครับ นี่ก็
อันตรายนะครับผม
ทานน้ำใจจากตะเฟสอีกแล้วครับนี่ลังสาดเกาะสมุยครับเนี่ย
อ๋อครับผมเตียนหมดแล้วนะครับเตียนหมดแล้ว
ก็เพิ่งได้ลงมา ประมาณสักเดือนได้อยู่ไม่รู้เขาเพาะไว้เมื่อไหร่เอามาให้ผมวันนั้น เนี่ยของธรรมชาติครับนี่มาจากสมุย ข้ามเรือเฟอร์รี่มาราชาหรือว่าซีซานก็ไม่รู้แหละนี่เดี๋ยวก็รู้อีกสัก
ครับผม
3-4-5 ปีก็น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ
ครับ นี่บรรยากาศอันนู้นเราก็มันก็เจริญเติบโตนะครับแต่ว่าอยากจะให้ดูมุมนี้มากกว่านะครับเพราะว่า
นี่เริ่มพัฒนาใหม่ทางนี้
ครับผม
นั่นแหละ นี่ผมก็ทำบันไดเดินขึ้นเดินลง นุ่มพูดบ้างเลย
ก็ เนี่ยครับมีการเสริมไอ้สระตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าหากว่าเรามีแมคโครหรือว่าแบ็คโฮเนี่ยมานะครับมันก็จะได้ขุด นะครับก็มีน้องๆจากบ้านธรรมรัตน์นะครับน้องไก่บอกว่า ไอ้สระตรงนี้ก็ต้องขุดใหม่นะครับเราก็ต้องการจะขุดอยู่เพราะว่ามันไม่สามารถเก็บน้ำได้นะครับมันตื้นแล้วก็เป็นโคลนอะไรเราก็ต้องรื้อออกนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะรอจังหวะให้แมคโครเข้าก่อน นะครับผม
นี่ ผมที่ก้มเงยอย่าว่าผมทำอะไรครับเก็บขยะไว้ครับที่ตรงมันลอยน้ำมาอะไรมาตอนที่น้ำท่วมนะ
นี่เป็นหัวตอยางฮะเป็นหัวตอยางที่เราขออนุญาตโค่นนะครับแล้วก็ มาปลูกไม้ตรงนี้ มีโครงการที่จะปลูกพริกไทยด้วยนะครับเห็นบอกว่าตรงนี้จะไม่ จะหาอะไรมาปลูกพลูอะไรก็ได้นะพูดถึง
ได้
ครับผม ตรงนี้มีโครงการจะทำอะไรนะครับผมได้ข่าวว่า
ตรงนี้ผมว่ากะว่าจะทำเพิงพักใหม่ครับเนี่ยเวลามีเวลาว่างๆเพราะมันดูแล้วมันบรรยากาศมันเย็นดีครับ
นี่ นะครับผม ครับ ครับผม
ตอน สายๆก็สับก็บัดสบายแล้วยิ่งตอนเที่ยงเท่าไหร่นี่ก็ยังเป็นร่มเงาดีครับเพราะมันมีต้นไม้มี
นี่นะครับ จากมุมสูงนะครับผม
สวนยางฟากทางโน้นมาร่มให้ด้วยครับ แล้วก็มีกอไม้ไผ่ข้างๆสวนยางร่มให้ก็ดูดีอยู่ครับ
ครับผม ตรงนี้ต่อไปจะทำลูกหนำใช่ไหมครับ
นี่แหละจะ
โครงการ
นั่นจะทำเป็นขนำสัก ไว้พอได้นั่งกันสัก 3-4 คน
ครับผม
สักชุดหนึ่ง
พอได้ล้อมวงกับตาเควส
นั่นแหละแต่ช่วงนี้ผมยังทำไม่ได้ครับเพราะว่างานมันยังเยอะครับต้องให้เสร็จเรื่องนี้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
ช่างเพชรแหละช่างเสรีช่างพี่เสรีนี่ต้องช่วยผมอยู่แล้วครับ
ครับผมก็
ยังไงถ้ารู้ก็ต้องมาทีกับผมอะ
เป็น FC ด้วยอ่ะหลวง
เพราะว่าอยู่ใน
ครับ
โครงการกันครับ
ลุ
ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้
งเสรีแต่งนวลก็เป็น
นั่นแหละ
FC ข
ครับ
องเราทั้งสองคนด้วยนะครับผม
ใช่ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าแล้วกันครับ
ครับ
อย่างท่านผู้ใหญ่ก็เหมือนกันแกก็ส่งเสริมเรื่องการปลูกการทำเนี่ยเราใช้วิถีชีวิต
ครับผม
ของคนสวนกันจริงๆไม่ได้ทำล้อเล่นไม่ได้ทำเผื่อการค้าอะไรตรงนั้นผมก็ไม่ทำครับทำแบบว่าพออยู่พอกินพอเพียงครับ
ครับ ครับผม ครับ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกเดี๋ยวให้ดูว่าลองกองตอนนี้นะครับของอาหลวงใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับลูกมัน นะครับนี่ วันนี้ผมพาไม้มาด้วยนะครับก็เลย
เดี๋ยวรอไปประมาณนี่มันมิถุนากรกฎาสิงหาน่าจะสุกแล้วครับสิงหาน่าจะบวชแล้วสีเหลืองแน่นอน
นี่นะครับผม นี่นะครับนี่
สิงหาลองกองผมต้องบวชแล้วครับเนี่ย
นะครับช่อๆก็โอเคนะครับนี่ช่อๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมเห็น
มีอยู่ 3-4 ต้นครับ
นะครับ
ออกมาเลยแบบนี้
นี่ครับบรรยากาศ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวครับอาหลวงเดี๋ยวไปหามุมที่ขาวๆหน่อยก็สำหรับใครที่มาเที่ยวอาหลวงฝากอะไรบ้างครับผม
ก็
FC เขาอยากจะมากันนะบางที
ถ้าอยากจะมาเที่ยวผมก็ พร้อมยินดีต้อนรับเสมอครับเอากันตามพอมีพออยู่ก็แล้วกันนะครับอย่าคิดว่าสถานที่ผมมัน
ครับผม ครับ
ไม่ได้หรูหราจนเกินเอาแค่พออยู่ได้ แต่เรื่องน้ำใจผมเยอะกว่าสถานที่แน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ครับผม
ชื่อเล็กตาเล็กลุงเล็กแต่ตัวใหญ่แต่ใจไม่เล็กหรอกครับโอเคครับ
<laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเพิ่มเติมนะครับ เราก็ มีอะไรเราก็จะลงคลิปเพื่อที่จะให้ FC หรือว่า พี่น้องของเพื่อนนะครับได้รับรู้ว่าแต่ละวันเรา มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมีอะไรจะฝากอีกสักนิดไหมครับผม
ผมก็ขอฝากช่องของ
ครับผม
ท่านพิธีกรหนุ่ม พูลสวัสดิ์ก็แล้วกันและรวมทั้งผมเจ้าของสวนตรงนี้ที่แกก็เข้ามาช่วยทำช่วยกันส่งเสริมตรงนี้ไว้เป็นโอกาส
ครับ
อันดีงามก็แล้วกันและก็ขอฝาก แขกท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับถ้าเปิดติดตามเรื่องนี้ก็ขอให้กำลังใจตลอดไปก็แล้วกันนะครับเยอะๆหน่อยนะครับสู้ๆนะครับ
ครับผม ครับ สู้ๆครับผมสู้ๆสู้ๆ
ครับ
นะครับก็ ฝากติดตามนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็ ส่งกำลังใจมาให้ผมแล้วก็ตาเล็กด้วยนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด -19 นะครับตามวิถีชนคนพ่อสวน นะครับช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม เรื่อยๆครับเรื่อยๆคลิปผมนะครับเวลาจะจบผมก็จะถ่ายภาพไปดูก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมก็ไปกินน้ำร้อนต่อนะครับ
น้ำร้อนใบเตยหอมบอกของ